สวัสดีค่ะ วันนี้อิมก็พามาดูศาลพระภูมินะคะ นี่เป็นศาลพระภูมิที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็มีคนที่เจอประสบการณ์กับท่านเยอะ อิมก็มีนะคะ มีประสบการณ์เยอะนะคะ สุดท้ายแล้วอิมก็ต้องมาอยู่แถวนี้อยู่ดีนะคะ ก็ให้ดูว่าความสวยงามนะคะ ก็เป็นศาลพระภูมิในแบบเก่านะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็สร้างมาได้น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะ อิมให้ดูด้านหลังนะคะ ก็รูปทรงก็จะเหมือน เหมือนวัดสมัยก่อน เห็นไหมคะ ก็จะมีคนถวายม้านางรำอะไรเงี้ย ก็ถามว่าประสบการณ์เจออะไรก็ ถ้าอย่างจะเล่าให้เรื่องของคนอื่นมีพี่ที่ทำงานเก่าสองคนนะคะ เขาก็เคยเจอแบบว่า ฝัน ฝันแล้วก็เห็นกับตาด้วย เห็นกับตาแบบว่า เอ่อ จิ้งจกตกลงมากลายเป็น กลายเป็น อ่า ตะขาบ แล้วก็วิ่ง แล้วก็หายแวบไปอะไรเงี้ย แล้วก็มีมาเข้าฝัน ส่วนใหญ่จะเข้าฝันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ท่านก็เลือกเข้าฝันกับคนสวยๆนะคะ นะ คนสวยๆนี่ท่านจะให้คุณ ก็ที่นี่ก็เจอหลายคนแล้วค่ะ ส่วนของอิมนี่จะเจอแบบ จะรู้สึก แต่ว่าถ้าแฟนเก่าอิมเคยเล่าให้ฟังว่าฝันว่าเป็น เอ่อ ผู้ชายแก่ๆผมงอกขาวหมดเลยนะคะ มาบอกเขาว่าดูแลน้องดีๆหน่อยนะ อะไรเงี้ย ดูแลน้องให้ดีๆหน่อยนะ น้องในที่นี้ก็คืออิมนะคะ ก็ท่านก็จะปกป้องคุ้มครองเรามาตลอด คือถ้าไปอยู่ที่ไหนก็ตามที่ห่างจากโซนแม่เหียะแล้วสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาอยู่ใกล้ๆท่านอยู่ดีนะคะ ก็เป็นบุญเป็นวาสนากัน ก็ให้ดูความงามนะคะ ก็ศักดิ์สิทธิ์มากที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ